โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ตุ้ยนุ้ยตะลุยเที่ยว special เที่ยวคลองละวน
ตุ้ยนุ้ยตะลุยเที่ยว special เที่ยวคลองลาวน
รายการที่จะมารีวิวอาหารและสถานที่ท่องเที่ยวที่ดังในจังหวัดระยอง แต่ยังไม่มีคนรู้จักนะครับผมทิวครับ
ผมโมครับ
และผมบีมครับ
และนะครับ วันนี้พวกเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรู้จักสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ในจังหวัดระยอง นั่นก็คือ
คลองลาวน
ตอนนี้นะผมเราก็อยู่กันที่คลองละวนแล้วนะครับผมรู้หรือเปล่าครับว่าคลองละวนตั้งอยู่ที่ไหน
มันก็ต้องตั้งอยู่ที่หมู่1ตำบลชากระพงอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
พร้อมแล้วไปกันเลย
แก้ว
มาถึงที่นี่นะครับก็จะมีเสื้อชูชีพไว้ให้ใส่นะครับผมเพื่อความปลอดภัยของผู้เดินทางนะครับผมหรือว่า safety first และคลองละวนมีความสำคัญอย่างไรบ้างครับ
มีความสำคัญ2อย่างนะครับ ก็คืออย่างแรกความสำคัญด้านประวัติศาสตร์ครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือภูมิปัญญาท้องถิ่นครับว่าโดยย่อนะครับ ในนิราศเมืองแกลงครับ ท่านสุนทรภู่ได้กล่าวถึงการเดินทางมาหาพ่อจากกรุงเทพมหานครไปยังวัดป่ากำครับ โดยสถานที่หนึ่งที่ท่านได้ผ่านนะครับ นั่นก็คือคลองลาวนครับ
สาเหตุที่เรียกว่าคลองละวนนะครับผม เนื่องจากว่าคลองละวนนั้นมีความวกไปวกมาโค้งไปโค้งมานั่นเอง ความสำคัญด้านที่2นะครับผมนั่นก็คือด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น เนื่องจากว่าชาวบ้านและชาวประมงในละแวกนี้นะครับผมได้ทำการเพาะเลี้ยงเชื้อหอยนางรมนะครับผม ซึ่งแบ่งออกเป็น2วิธีนั่นก็คือ 1. ตุ่มปูน 2. แพหอยนะครับผม ซึ่งโดยปกติแล้วตามธรรมชาตินั้นหอยนางรมสามารถเกาะติดตุ่มปูนได้เรียกว่าอีแปะนั่นเอง ซึ่งต่อมาได้ทำการขายต่อไปเพาะปลูกในทะเล ซึ่งขายต่อให้จังหวัดชลบุรีบ้างจันทบุรีบ้างแล้วก็ตราดบ้างนะครับผม เอะ ทำไมคลองละวนถึงเพาะเลี้ยงหอยนางรมได้ดีล่ะครับ
อ๋อ ก็คลองละวนเนี่ยมันมีทั้งสามน้ำที่มาอยู่ด้วยกัน น้ำจืด น้ำเค็ม แล้วก็น้ำกร่อย ทำให้ สิ่งแวดล้อมอ่ะอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เป็นสิ่งที่เพาะพันธุ์สัตว์อ่อนของในน้ำอีก แล้วก็หอยนางรมเนี่ยชอบอยู่ในแม่น้ำนี้มาก และอีสองข้างฝั่งเนี่ยมันยังเป็นป่าชายเลนอีกต่างหาก
โอ้ยอย่างนี้นี่เอง
คลองละวนก็น่าเที่ยวเหมือนกันนะเนี่ย
ซึ่งปัจจุบันนะครับผมชาวบ้านและชาวประมงในละแวกนี้นะครับผมได้ทำการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนกันมากขึ้น เช่นการเก็บขยะ การรักษาพันธุ์ไม้นะครับผม ซึ่งปัจจุบันทำให้คลองลาวนนั้นเป็นสถานที่ที่สวยงาม เหมาะสำหรับการพักผ่อนแล้วก็เพลิดเพลินไปกับธรรมชาตินะครับผม ก็ถ้าใครสนใจที่จะมาท่องเที่ยวที่คลองละวนนะครับผม พวกผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับผม แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้เพจตุ้ยนุ้ยตะลุยเที่ยว และอย่าลืมใน YouTube เราก็มีนะครับผม ชื่อว่าตุ้ยนุ้ยตะลุยเที่ยวนะครับผม
และสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ